สวัสดีครับ ผมเชฟอ๊อฟณัฐวุฒิธรรมพันธ์ ถึงรูปไม่หล่อ แต่อร่อยแจ๋วฟินเวอร์ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมกับ Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน พูดเหมือนมาบ่อยยังไงไม่รู้นะครับ แต่ถึงไม่บ่อย ก็สม่ำเสมอ <laughs> วันนี้นะครับ ผมมากับเมนูง่ายๆ แค่ดีดนิ้วก็เสร็จแล้ว เมนูนั้นก็คือ กุ้งอบเนยเกลือพริกไทยดำกับแจ่วมะเขือยาว ที่รับรองว่าอร่อยแจ๋วฟินเวอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
แจ่วมาจากภาษาอีสาน มีความหมายว่าน้ำพริก ซึ่งเป็นเครื่องจิ้มหลักของคนอีสานที่ขาดไม่ได้ มีรสชาติเผ็ดเค็มนำและเปรี้ยวตาม โดยความเผ็ดมาจากพริกสดหรือพริกแห้ง เพิ่มความเค็มด้วยปลาร้าหรือน้ำปลา และใส่ความเปรี้ยวจากมะนาว และยังสามารถปรับสูตรได้หลากหลายตามความชอบ ไม่ว่าจะเป็นแจ่วมะเขือเทศ แจ่วมะขาม แจ่วมะเขือพวง หรือแจ่วมะเขือยาวเป็นต้น ซึ่งแจ่วสามารถเป็นเครื่องเคียง กินคู่กับเมนูต่างๆ ได้มากมาย แถมเข้ากันสุดๆอีกด้วยครับ วันนี้ผมจะนำแจ่วมาทำให้แจ๋วและอร่อยแบบสุดๆ กับเมนูกุ้งอบเนยเกลือพริกไทยดำและแจ่วมะเขือยาว ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้านนะครับ <laughs> สำหรับเมนูกุ้งอบเนยเกลือพริกไทยดำกับแจ่วมะเขือยาว ผมจะเสิร์ฟคู่ไปกับข้าวกระเทียมเผาด้วยครับ เราจะมาเริ่มทำกุ้งอบเนยเกลือพริกไทยดำครับ ซึ่งแน่นอนว่านางเอกกับพระเอกของเมนูนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ McCormick Black Peppercorn Grinder และ McCormick Himalayan Pink Salt Grinder เป็นคู่หูที่เข้าคู่กันสุดๆ ทั้งพริกไทยดำที่ให้รสชาติเผ็ดร้อน และเกลือฮิมาลายันที่เป็นเกลือบริสุทธิ์สีชมพู ได้จากการตกผลึกของน้ำทะเลธรรมชาติ มีแค่ 2 ตัวนี้จะปรุงอะไรก็อร่อยครับ ผมจะขอเริ่มจากการเปิดเตาเลยนะครับผม ใส่เนยนะครับผม แล้วเราก็ใส่กุ้งนะครับผม จากนั้นนะครับผมนางเอกของวันนี้คือ McCormick Himalayan Pink Salt Grinder นะครับผม และตามด้วยตัวพระเอกนะครับผม McCormick Black Peppercorn Grinder นะครับผม ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมครับผม ตอนนี้กุ้งเริ่มสุกแล้วนะครับเราจะใส่ความหอมอีกนิดนึงนะครับ คือตัว lemon zest นะครับผม ปิดท้ายด้วยตัวพาสลีย์นะครับผม และก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับกุ้งอบเนยเกลือพริกไทยดำ และขั้นตอนต่อมานะครับผมเราจะมาทำข้าวกระเทียมเผากันครับเริ่มต้นนะครับผมจากการทำกระเทียมให้เล็กหน่อยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอากระเทียมใส่ในกระทะเลยนะครับผม แล้วเราจะเพิ่ม McCormick Himalayan Pink Salt Grinder ตัวเอกของวันนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนจากกระทะนี้เป็นหม้อหุงข้าวเริ่มต้นจากการเปิดไฟนะครับแล้วเราจะเอากระเทียมที่เราทำตะกี้นี้นะครับใส่ไปที่หม้อนะครับผมแล้วเราก็ใส่เนยนะครับผมลงไปในหม้อพยายามเอากระเทียมให้มันนิ่มอีกรอบนึงนะครับ เราจะใส่ข้าวสารลงไปนะครับผม เพิ่มรสชาตินะครับผมด้วยตัว McCormick Himalayan Pink Salt Grinder นะครับผมแล้วก็เพิ่มความหอมอีกนิดนึงนะครับผมของตัว McCormick Black Pepper Grinder นะครับผม ผมใส่น้ำไปอยู่ที่ประมาณ2 คัพครึ่งนะครับไฟแรงสุดนะครับผมปิดฝา รอน้ำเดือดน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเราเบาไฟต่ำสุดนะครับผม รอเขาไป7 นาทีตรงนี้จะออกมาสุกสวยน่ารับประทานทีเดียวแล้วครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับผมเรามาทำตัวแจ่วมะเขือยาวกันครับเริ่มต้นจากเอามะเขือยาวมาเผานะครับผมเปิดเตาแก๊สนะครับผม ใส่มะเขือยาวนะครับแล้วก็หอมแดงนะครับผมแล้วก็ใส่พริกลงไปสัก 3-4 เม็ดแล้วแต่ความเผ็ดของคุณท่านเลยนะครับผมเผาให้มันสีสวยหอมนะครับผมตัวมะเขือยาวเอาให้มันไหม้นิดนึงเพราะเดี๋ยวเราต้องถอดเปลือกมันออกนะครับผม หลังจากที่เราเผาพอได้ที่นะครับผมเราก็ปิดไฟ แล้วก็ใส่ไว้ที่ถ้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอกเปลือกมะเขือยาวกันนะครับผม จากนั้นล้างน้ำอย่างรวดเร็วนะครับผม แล้วก็สกัดไว้ในถ้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวมะเขือยาวแล้วก็ตัวพริกเผากับหอมเผานะสับรวมกัน แล้วก็ใส่ไปในถ้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันนะครับใช้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลานะครับผม แล้วก็บีบมะนาวหน่อยหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วครับผมสำหรับแจ่วมะเขือยาวของเรา เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะครับผมเริ่มต้นด้วยตัวกุ้งของเรานะครับผมตะกี้นี้ที่เราผัดไว้นะครับ top ด้วย McCormick นะครับผม Black Pepper Grinder แล้วใส่ตัว McCormick Himalayan Pink Salt Grinder นิดนึงนะครับผม ต่อด้วยใส่แจ่วมะเขือยาวที่เราทำไว้ตะกี้นี้นะครับผม แล้วเรามาตักข้าวกระเทียมเผากันนะครับผม และนี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมกับเมนูกุ้งอบเนยเกลือพริกไทยดำกับแจ่วมะเขือยาวและข้าวกระเทียมเผา รับประกันเลยว่าอร่อยแจ๋วฟินเวอร์ กุ้งอบเนยเกลือพริกไทยดำและแจ่วมะเขือยาว กุ้งสดๆที่นำไปผัดด้วย McCormick Black Peppercorn Grinder และ Himalayan Pink Salt Grinder ให้รสชาติเค็มเผ็ดร้อนกำลังดี เสิร์ฟคู่ไปกับแจ่วมะเขือยาว สไตล์อีสานแซ่บๆ กินร่วมกับข้าวกระเทียมเผาที่ให้กลิ่นกระเทียมหอมฟุ้ง เป็นการผสมผสานรสชาติความอร่อยได้อย่างลงตัวแบบสุดๆครับ ติดตามกันให้ดีนะครับ เพราะครั้งหน้าผมจะมากับเมนูเด็ด อร่อยแจ๋วฟินเวอร์แน่นอนครับ แล้วเจอกันใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน <laughs> ขอบคุณครับ
Haley Konya, H group.